สวัสดีครับ อยู่กับกระเดิดน้อยนะครับ มื้อนี้มาคลายร้อนกันครับ ฝนตกแดดออกครับ <laughs> เบิ่งครับ นี่เด้อครับวิธีคลายร้อน ครับ <laughs> ดูครับ ผมก็ทดสอบเบิ่งครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ตอนที่ยังบ่ได้ต่อมันร้อนนะครับ ไอร้อน อากาศพัดเข้าไปนี่ มีแต่ไอร้อนครับ พอหลังจากต่อสปริงเกอร์แล้ว ก็รู้สึกว่าเย็นขึ้นอยู่ครับ มันจะมีไอเย็นพัดเข้าไปแหน่จักหน่อยนะครับ ช่วยได้ประมาณ 20% นะครับ นี่ครับ สปริงเกอร์แบบปรับองศานะครับ ที่ผมรีวิวนะครับ นี่ก็ต่อมาจากที่ครับ เป็นหัวสปริงเกอร์ต่อเกลียวนอกออกมานะครับ ถามว่าปั๊มจักแรงก็พุ้นแล้วครับ ปั๊มเจ็ตท่อคู่แรงเดียวครับ น้ำขึ้นสูงปานนี้ ไดโว่ก็ได้ครับ หรือเป็นปั๊มแรงดันเนาะครับ สปริงเกอร์หัวเดียวแรงดันแรงเดียวก็ใช้ได้ครับ แต่ตัวหลายหัวอาจจะบ่ได้ นี่ใช้ได้อยู่ครับ ถือว่าคลายร้อนได้พอสมควร บ่ได้ต่อท่อครับ พอดีมีสายยางครับ คิดพ้อเลยเฮ็ดลองเบิ่งครับ สำหรับบ้านใดที่ร้อนแฮงก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ แต่ต่อทั่วหลังคานี่แฮงสิเย็นครับผมว่า แต่ว่าก็เปลืองน้ำแหน่ครับ หญ้าแถวอ้อมบ้านก็สิเขียวเด้อครับ <laughs> ก็ไคกว่าเปิดแอร์อยู่ครับ แอร์เอาไว้เปิดตอนกลางคืนนะครับ ร้อนหลายครับ นี่ก็ต่อมาไกลเติบเลยครับ จากพุ้นมาก็ประมาณ 30-40 เมตรได้อยู่ครับ เผลอๆ 50 เมตรครับ เป็นปั๊มแรงดันนะครับ ครับ ว่าสิขึ้นไปถ่ายเทิงๆ อยู่ครับ มันแดด โทรศัพท์ผมสู้แดดบ่ได้ครับ ดับโลดครับ ว่ามันฝนตก <laughs> ในคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ